น้ำมันในการจ่ายเชื้อเพลิงมันจะนิ่งมาก เพราะว่าไม่ได้โหลดกำลังจากเครื่องยนต์มาแล้วครับเขาแบ่งแยกการทำงานกันเลยนะรถคันนี้แต่งไม่เยอะนะสังเกต performance รถครับ เดิมๆเลยไม่ได้โหลดลงเลยนะหลายคอมเมนต์บอกว่ารถ range ราคาขนาดนี้ทำไมตัดโช้คฝากระโปรงออกไปนะครับผมแถมให้แล้วนะครับนะครับมันจะมีไฟส่องสว่างสองเท้าให้เราช่วยถอยจอดเช่นเข้าซองหรือเทียบข้าง มีมาให้แบบครบคันเลยคันนี้มีโหมดออโต้โฮเข้ามาให้ด้วยออโต้โฮคือในระบบที่มันช่วยเบรกนะครับเราต่อติดติดไฟแดงเนี่ยเราเข้าตัว D อยู่แล้วไปเบรกได้เลยครับ แล้วถึงเวลาไฟเขียวเรา เหยียบคันเร่งเข้าไปได้เลยโดยที่เราไม่ต้องมาขยับตัว N ตัว P แล้วกว้างขวางมากเด็กๆชอบเลยนะใครมีลูกเด็กเล็กแดงสามารถตั้งด้านท้ายเนี่ยเล่น iPad เล่นอะไรเนี่ยชอบเลย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับต้อมฟอร์ดเองครับเดี๋ยวนี้ผมจะพามาดู EVEREST ในตัวท็อปสุดเลยนะชื่อรุ่นว่า EVEREST titanium ครับแต่ไม่ต้องตกใจนะสังเกตได้ว่า มันจะเป็นโทนดำหมดเลยเพราะว่าเรา wrap หลายส่วนเลยที่เป็นโทนดำครับเดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะไปในเรื่องของแต่งเนี่ยเรามาดูสเปคของห้องเครื่องยนต์กันเลยว่าคันนี้มีสเปคห้องเครื่องยนต์มีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ นี่ สิ่งแรกนะครับที่ผมแถมให้กับลูกค้าไปก็คือโช้คค้ำฝากระโปรงนะหลายคอมเมนต์บอกว่ารถ range ราคาขนาดนี้ทำไมตัดโช้คฝากระโปรงออกไปนะครับผมแถมให้แล้วนะครับแต่บางคันที่ผมรีวิวเนี่ยแล้วผมไม่ได้ติดเนี่ยคือ ผมลืมนะครับผมลืมแล้วผมก็ไปกับตากล้องเนี่ยนะครับไปติดให้ลูกค้าใหม่ให้ฟรีเลยนะสังเกตได้ว่าห้องเครื่องเนี่ย นี่คือเดิมๆเลยนะจากโรงงานเลยนะครับ เครื่องยนต์ทำการวางต่ำกว่าตัว body นะครับแล้วก็วางเติบเข้าไปด้านในนะครับคืออย่างแรกเลยครับที่วางต่ำเนี่ยเพราะว่าง่ายต่อการ service นะเวลาเกิดเหตุรถเป็นอะไรขึ้นมาในภายภาคหน้าเนี่ยก็จะ service ได้ง่ายต่อช่างนะครับและการที่เถิบตัวเครื่องเข้าไปด้านในเนี่ยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุด้านหน้านะครับไม่ให้มันกระทบกระเทือนเครื่องยนต์นะครับแต่สังเกตได้ว่า สายพานมูเล่นะครับหรือสายพานด้านหน้าเนี่ยที่เราเคยเห็นกันในเครื่องดีเซลเนี่ยอันนี้ไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าเขาใส่เป็นพัดลมไฟฟ้าเข้ามาพัดลมไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยเพราะว่าประโยชน์ของมันเนี่ยคืออุณหภูมิความร้อนหรือว่าน้ำมันในการจ่ายเชื้อเพลิงมันจะนิ่งมากเพราะว่าไม่ได้โหลดกำลังจากเครื่องยนต์มาแล้วครับเขาแบ่งแยกการทำงานกันเลยนะแล้วบนเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะมีฝาโฟมนะครับเขาจะกักเก็บเสียงไม่ให้เสียงเข้าไปด้านในห้องโดยสารนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะมันจะมีเสียง ของเครื่องดีเซลครับเสียงเข้าไปรบกวนในห้องผู้โดยสารนะเวลาเราขับอยู่กับครอบครัวเนี่ยหรือว่ามีลูกหรือว่ามีพ่อแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่นั่งอยู่ด้านในก็จะเสียงก็จะค่อนข้างที่จะ รบกวนนิดนึงนะเขาก็เลยใส่ฝาโฟมตัวนี้เข้ามานะครับถ้าไม่เชื่อลองมาลองขับได้นะแล้วก็คันนี้ความร้อนเนี่ยจะไม่กระจายไปห้องทั่วห้องเครื่องยนต์เลยเพราะว่าเรามีฝาโฟมที่กักเก็บความร้อนที่ดีนะครับเครื่องยนต์เนี่ยสองร้อยสิบแรงม้าแรงบิดห้าร้อยนิวตันเมตรเป็นเครื่องยนต์เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับและมีเทอร์โบสองลูกด้วยครับเทอร์โบอยู่ด้านนี้ครับ เป็นเทอร์โบไฟฟ้าที่เซ็ตค่ามาจากโรงงานแบบเสถียรที่สุดแล้วนะครับหนึ่งลูกทำงานรอบต่ำอีกหนึ่งลูกทำงานรอบสูงนะครับแล้วทีเนี้ยปัจจัยหลักที่สำคัญก็คือได้เบรกไฟฟ้า Electronic Brake Booster เข้ามาถามว่ามันทำงานยังไงครับคือการทำงานของเขาเนี่ยเขาจะจับจากคนขับขี่เลยนะครับตามเจ้าของรถเลยที่ขับเลยหักพวงมาลัยเร็วหรือว่ารถกระชากหรือว่าเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยเบรกไฟฟ้านี่เขาเซตมาเนี่ยเขาไปทำการจ่ายน้ำมันเบรกมารอเพื่อเบรกกรณีฉุกเฉินนะมันสร้างความปลอดภัยให้เรามากๆเลยนะครับแล้วก็คนในครอบครัวเราเนี่ยถือว่าปลอดภัยแน่นอนในกรณีถ้าเราขับไปเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ย ถามว่ารถที่มีน้ำหนักเยอะที่สุดของ พี พี วี เนี่ยมันก็คือไม่พ้น EVEREST อยู่แล้วครับ สองจุดห้า ตันนะถ้าผมจำไม่ผิดมันเยอะกว่า พี วี ทุกรุ่นเลยแต่ความแข็งแรงมันมีมากกว่าแน่นอนนะครับมันมีมากกว่าคือยังไงครับคือเหล็กในการที่มันจะหุ้มตัวเราและครอบครัวเราเนี่ย มันปกป้องเราได้นะครับก็ลองตัดสินใจดูใครที่กำลังชั่งน้ำหนักดูก็ลองตัดสินใจได้เลยนะมันไม่บางนะมันมีความหนาแน่นบึกบึนมันเหมือนมันเหมือนเรามีบอดี้การ์ดแล้วมีกล้าม บอดี้การ์ดที่มีกล้ามที่คอยปกป้องเรานะครับถัดมานะครับเป็นแบตโฟมโค เอ จี เอ็ม แปดร้อย ซี ซี เอ นะครับจ่ายน้ำจ่ายพลังงานได้ลึกมากนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรามีไดชาร์จขนาดสองร้อยห้าสิบแอมป์อยู่ตรงนี้ครับ และแบตเตอรี่เนี่ยสิ่งที่สำคัญเนี่ยแบตเตอรี่ทุกลูกมีน้ำกรดหมดอยู่แล้วครับเวลารถเราเอียงออฟโรดเนี่ยน้ำของเหลวอยู่ด้านในเนี่ยมันจะกระชอกออกมาทำให้เปื้อนได้และเครื่องยนต์เกิดความเสียหายมันจะกัดด้านบนออกแต่แบตเตอรี่ตัวนี้ที่ Ford เลือกมาไม่มีนะครับจ่ายพลังงานได้ลึกนะครับก็ทำให้ไฟฟ้ามันไม่ตกนะไฟฟ้าตกคืออะไรเปรียบเทียบอย่างเลยฮะถ้าเราชาร์จแบตมือถือในรถเนี่ยแล้วถ้าเกิดไฟมันกระชากตกขึ้นมาเนี่ยโทรศัพท์เราไม่เหลือครับพังแน่นอนนะครับแต่ ในรถของ Ford ทุกรุ่นเลยนะครับแบตเตอรี่ก็ดีแล้วไดชาร์จขนาดสองร้อยห้าสิบแอมป์ที่จ่ายพลังงานได้เสถียรและเยอะแล้วเหลือเนี่ยไม่ต้องกลัวที่เครื่องไฟฟ้าข้างในที่เราทำการไม่ว่าจะเป็นไฟบ้านเล่นโน้ตบุ๊กเนี่ยก็ไม่พังแน่นอนผมรับประกันได้เลยนะแล้วก็ นี่ครับท่อแอร์ที่อยู่ฝั่งนี้นะความเย็นเนี่ยมันจะผ่านท่อแอร์ตัวนี้ครับถ้าเกิดมันอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยอุณหภูมิความร้อนมันจะรบกวนเขา รบกวนเขาทำให้ความเย็นเนี่ยมันเดินไม่นิ่งนะแต่ท่อแอร์ที่อยู่ฝั่งนี้ความร้อนอุณหภูมิในฝั่งนี้มันน้อยมากนะครับแล้วก็แอร์ของ Ford เนี่ยเย็นมากหลายคนพูดแล้วรถทุกคันเวลาจอดตากแดดผมบอกนะครับว่ามันร้อนอยู่แล้วแต่ Ford อ่ะให้เวลาเขาแป๊บเดียวเขาจะความเย็นเนี่ยแป๊บเดียวเลยเพราะว่าอุณหภูมิของความเย็นเนี่ยเราปรับต่ำสุดได้ สิบห้าจุดห้า องศานะถ้าปรับเป็น low มันถึงได้ สิบสี่ องศาเลยนะเรามีแอร์อุ่นเข้ามาให้ด้วยถือว่า ครบครันเลยนะครับนี่ครับโช้คฝากระโปรงนะมีเข้ามาให้แล้วครับตากล้องนะ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะ ไม่ต้องขับไปตามเปลี่ยนให้กับลูกค้าแล้วนะครับเดี๋ยว เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับในตัวของของแต่งนะครับทีเนี้ย ของแต่งเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับถ้าเกิดลูกค้าคนไหนนะครับ ชอบรถรุ่นนี้แต่ไม่ชอบของแต่งแบบนี้ สามารถเปลี่ยนได้นะสามารถเลือกได้ผมจะมีแคตตาล็อกไปเลือกเลยว่าชอบแบบไหน เอฟ โอ อาร์ ดี เนี่ย นี่ครับด้านหน้าเนี่ยก็สามารถเลือกสีได้เปลี่ยนรูปแบบได้จะเป็น Victor จะเป็นแบบของ Raptor ก็ใส่เข้าได้เลยนะครับไฟมินิเนี่ยก็ใช้งานได้จริงนะ แล้วชุดสเกิร์ตด้านหลังเนี่ยก็เป็น เอ เค ซี นะครับชุดสเกิร์ตเนี่ยใส่ดีขายดีมาก นะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวที่มันจะปลิวแน่นอนนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ทั้งหมด หก จุดแบบนี้รวมถึงไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี เข้ามาให้ด้วยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเป็นใบลูกแก้วนะครับ biometric แอล อี ดี นะครับเปิดปิดแล้วสูงต่ำอัตโนมัติครับเขาตรวจจับจากอะไร ในระยะ เจ็ดร้อย เมตรเนี่ยถ้าเกิดไม่มีแสงมาตกกระทบเนี่ย นู่นครับไม่มีแสงมาตกกระทบกล้อง เอ ดี หรือกล้อง steering นะเขาจะ drop ไฟสูงให้เลยอัตโนมัติเพื่อให้ไม่ให้ไฟชอนตาชาวบ้านนะแล้วกล้องตัวนี้เขาตรวจจับอะไรอีกคือเขาไม่ให้รถออกนอกเลนนะ ถ้าเราออกนอกเลนเราก็ดึงเขาจะดึงตัวรถเข้ากลับมาอยู่ในเลนได้เลยนะแต่พวงมาลัยมันไม่ได้ขืดนะถ้าเกิดเราเลี้ยวไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันก็จะขืดๆนิดนึงแต่จริงแล้วเราสามารถ control เองได้แหละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วไฟลูกแก้วดวงน้อยเนี่ยสำคัญมากนะเขาจะเลี้ยวตามพวงมาลัยเลยนะพวงมาลัยเราหันไปทางไหนเขาจะส่องตามด้านข้างให้เลยนะเราหันไปสุดเนี่ยร้อยแปดสิบองศาเนี่ยไฟก็จะส่องตามให้เลยนะครับเพื่อเราจะได้รู้ว่าด้านข้างเนี่ยมันมีอะไรอันตรายกับตัวเราหรือเปล่านะครับมีเหวมีอะไรเงี้ยมีอะไรมากีดขวางเราสามารถหันพวงมาลัยไปส่องได้เลยนะครับก็เราก็จะให้ระบบความปลอดภัยแล้วก็ความมั่นใจให้กับเรานะครับรวมถึงไฟ Daytime Running Light นะครับที่เป็นรูปตัว C สองฝั่งแบบนี้นะครับส่องสว่างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะตอนกลางวันก็จะเห็นแบบชัดเจนนะครับ นี่เลยในในลักษณะนี้นะครับชัดเจนเลยนะเดี๋ยวมาทางด้านข้างกันบ้างครับรถคันนี้แต่งไม่เยอะนะสังเกต performance รถครับ เดิมๆเลยไม่ได้โหลดลงเลยนะเดิมๆเลยถามว่าเป็นแนวสุลต่านไหมแนวสุลต่านครับสไตล์นี้ฮะล้อแม็กเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับเป็นเลนโซ่นะครับเป็นแบบ flow forming นะเป็นขนาดที่เบามากนะขนาดที่เบาเนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่างมากครับคือหนึ่งเลยเนี่ยมันทำให้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็ลดภาระช่วงล่างแล้วก็ออกตัวได้ดีกว่าระยะเบรกสั้นกว่านะครับหุ้มด้วยยาง Toyota อาร์ ที Open Country เป็นยางที่ขายดีมากๆเลยแล้วก็ราคาก็ระดับหนึ่งเลยนะ ยางสเปคยาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับถามว่า สองเจ็ดห้า น้องมันใส่ได้หรือมันใส่ไม่ได้ครับพี่แต่เราทำการปาดซุ้มให้เรียบร้อยปาดซุ้มให้เรียบร้อยแล้ว แล้วคันนี้ช่วงล่างไม่ได้เปลี่ยนนะเป็นช่วงล่างของเดิมของ Ford เลยนะครับลองสังเกตดูว่านี่ครับเบรกเดิมๆของ Ford นะ เบรกเดิมของ Ford เนี่ยถามว่าดีไหมดีครับดีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นยี่สิบ แซด หรือว่า Panamera ก็จะดีขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าจานเขาจะใหญ่ที่เรา custom ครับให้ที่ผมส่งรถกับลูกคันทุกคันของลูกค้าเนี่ยมันก็จะมีขนาดจานที่ใหญ่มากระยะเบรกจะสั้นแต่ถามว่านี่ระยะเบรกสั้นไหมสั้นครับก็ดีในระดับหนึ่งเลยเพราะว่าเรามีเบรกอิเล็กทรอนิกส์ brake booster คอยจ่ายน้ำมันมารอรับเลยละเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยจับอยู่หมัดแน่นอนนะครับ และด้านข้างเนี่ยคันนี้มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาเข้ามาให้ด้วยนะ แล้วสังเกตได้ว่าตรงกระจกเนี่ยเขาจะมีไฟส่องสว่างให้เราเวลาตอนกลางคืนเราจะเปิดรถเนี่ยเราปลดล็อกรถเนี่ยเรามองไม่เห็นเนี่ย นะครับมันจะมีไฟส่องสว่างส่องเท้าให้เราเพื่อเพื่อกันอะไรฮะ อ่ะผมพูดเลยกันสัตว์เลื้อยคลานกันอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วคันนี้สังเกตได้ว่ามันรมดำหมดเลยนะไม่เรียกว่าโดนรมดำดิเราเรียกว่า wrap สติกเกอร์ใหม่หมดเลยปกติเนี่ยราวหลังคาเนี่ยก็เป็นสีเทา สีสีบรอนซ์นะครับแล้วก็ wrap สีดำเข้าไปนะครับกระจกก็สีดำเช่นกันนะครับบันไดขึ้นของเดิมหมดเลยนะครับด้านท้ายล้อชุดยาง ของเมืองของด้านหน้าเลยนะครับและคันนี้ด้านท้ายเนี่ยมี blind spot mode radar นะครับคือการลดมุมอับสายตาและคันนี้มีช่วยเบรก อัจฉริยะด้านท้ายด้วยนะครับกรณีถ้าเกิดจอดซอง <coughs> เราถอยมาเนี่ยเรามองไม่เห็นรถด้านท้ายเนี่ย คันนี้จะทำการเบรกให้เลยอัตโนมัติแล้วก็มีช่วยถอยจอดเช่นเข้าซองหรือเทียบข้าง มีมาให้แบบครบคันเลยแล้วก็ไฟท้ายรมดำมาให้เรียบร้อยนะครับ ชุดสเกิร์ตด้านหลังเนี่ยใส่มาเป็น เอ เค ซี มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้นะแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ทั้งหมดหกจุด ด้วยนะครับซึ่งให้ระบบ ให้มันครบครันกับเราที่สุดนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญของด้านท้ายเนี่ยมันคือ kick sensor เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะเดี๋ยวผมจะลองสาธิตดูว่ามันทำยังไงสมมุตินะ เราถือของมาหนักๆเนี่ย เฮ้ยโหจะทำยังไงดีเราจะใส่ของเอาของไปใส่ด้านในยังไงดีนะครับเราใช้เท้าเตะได้เลยนะเดี๋ยวผมจะเตะดูว่ามันเตะกี่ครั้งมันจะเถียนแค่ไหนนะแต่ผมยังไม่ชินนะถ้าเป็นเจ้าของรถจริงๆผมว่าใช้ไปมันก็จะชินนะเพราะว่าอะไรฮะถ้าเราเตะครั้งหนึ่งเนี่ยบางครั้งมันไม่เปิดเนี่ยไม่ต้องตกใจมันไม่ได้เสียนะเพราะว่าบางครั้งเขามีระบบ safety ให้เราคือกันมันกระแทกหน้าเราเดี๋ยวผมจะลองเตะดูครับว่าคันนี้มันกี่ทีนะ สองครับอ่าผมเตะสองทีนะเดี๋ยวดูว่าผู้ชมที่ซื้อไป <laughs> จะเตะกันกี่ทีนะครับ ก็ด้านท้ายนี่นะครับก็สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะหรือเตะก็ได้หรือทางด้านในรถด้านหน้าก็สามารถเปิดได้เปิดที่รีโมทได้นะครับแล้วก็เบาะนั่งแถวสามเป็นเบาะปรับแบบไฟฟ้าเลยนะ นั่งแบบสะดวกสบายเลยแหละนะไม่ต้องเป็นแบบแมนนวลมือกว้างขวางมากเด็กๆชอบเลยนะใครมีลูกเด็กเล็กแดงสามารถนั่งด้านท้ายเนี่ยเล่น iPad เล่นอะไรเนี่ยชอบเลยนะและคันนี้สามารถเตะได้กรณีเตะปิดถามว่าเซ็นเซอร์มันจะยากกว่าไหมมันมันไม่ได้ยากกว่าครับแต่มันจะ safety กรณีถ้าเราเตะอย่างเงี้ยมันจะกันมันจะกันด้านท้ายแหละเดี๋ยวผมจะลองเตะให้ดูว่า กี่ครั้งแล้วกันนะฮะ นี่ครับ เตะแล้วเรารีบถอยออกมาเลยเพื่อกันให้มันกระแทกศีรษะเรานะด้านท้าย เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในนิดนึง นะครับคันนี้มีโหมดการขับขี่เยอะพอสมควรนะ อ่ะเดี๋ยวก่อนที่ผมจะขึ้นไปด้านในผมจะให้ดู performance ด้านในก่อนเลยเป็นโทนดำทั้งหมดเลยนะ นี่ครับเบาะเป็นเบาะหนังคู่หน้าแล้วก็เป็นเบาะปรับแบบไฟฟ้าแปดทิศทางคู่หน้าเช่นกัน นะสามารถปรับขึ้นปรับลงปรับได้ตามอัธยาศัยเราเลยนะ พวงมาลัยเป็น multifunction ครับมี Adaptive Cruise Control เข้ามาให้ด้วยหน้าจอแบบดิจิตอลด้านหน้าเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นนิดนึงครับ โหมดการขับขี่คันนี้มี ทั้งหมดหกโหมดนะ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับว่าโหมดการขับขี่เนี่ยคันนี้มันมีโหมดอะไรเข้ามาบ้างนะ มีโหมดปกตินะครับโหมดประหยัดนะหน้าจอจะสวยมากโหมดลากพ่วงเป็นไง โหมดถนนลื่นนี่ครับโหมดโคลนร่องโหมดส่ายครบหกโหมดนะโหมดการขับขี่เนี่ยหรือโหมดขับสี่เนี่ยเขาจะปรับตามโหมดที่เราเลือกเลยนะครับและคันนี้มีเกียร์ไฟฟ้า e-shifter เป็นสิบสปีดเป็นเกียร์ไฟฟ้านะ แล้วก็คันนี้มีโหมด Auto Hold เข้ามาให้ด้วย Auto Hold คือในระบบที่มันช่วยเบรกนะฮะเราต่อติดติดไฟแดงเนี่ยเราเข้าตัว D อยู่แล้วไปเบรกได้เลยฮะ แล้วถึงเวลาไฟเขียวเรา เหยียบคันเร่งเข้าไปได้เลยโดยที่เราไม่ต้องมาขยับตัว N ตัว P แล้วถือว่าสะดวกสบายมากครับสังเกตได้ว่าหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับแอร์แยกอิสระซ้ายขวาด้วยนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto มี Wireless Charger เข้ามาทางด้านนี้ นะครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับทางด้านนี้นะโหมดการขับขี่นะครับขับสอง สี่ เอช สี่ Low มีคำให้ สี่ Low เนี่ยก็คือโหมดปีนป่ายในรอบความเร็วที่ต่ำมากนะ สี่ เอช เนี่ยความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเราสามารถปรับได้เลยและคันนี้มี sunroof moonroof เข้ามาให้ด้วยเรียบร้อยเด็กๆชอบไปนะ ถ่ายรูปกันโอ้สนุกสนานเลยแหละแล้วก็ผู้ใหญ่หลายคนบางคนชอบสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถพ่นควันขึ้นไปได้เลยถือว่าเป็นรถที่เป็นคลาสที่ดีมากนะครับออปชั่นจัดเต็มทุกอย่างนะครับกระจกด้านในเป็นแบบปรับแบบอัตโนมัติตัดแสงนะครับแล้วก็ เอ ยู อ่าช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับก็ไม่ต้องตัดต่อสายไฟสามารถต่อกล้องด้านหน้าได้เลยนะครับทางด้านนี้ไฟด้านนี้ต่อให้เราจะปรับ ยังไงก็แล้วแต่เวลาสตาร์ทเครื่องมันก็จะเป็นเปิดไฟแบบออโต้ อัตโนมัติด้วยแล้วก็มีลดแสงเพิ่มแสงหน้าจอทั้งหมดเลยนี่ครับครบครัน นะครับพวงมาลัยเนี่ยปรับขึ้นลงได้ผมทำให้ดูแล้วกันนะ ตามสรีระของผู้ขับขี่เลยนะขึ้นลงสี่ทิศทางดึงเข้าดึงออกได้เลยตามที่เราถนัดได้เลย นะครับคันนี้นะถือว่าครบครันเลยนี่อีกอย่างหนึ่งครับมือจับ ไม่ต้องกลัวจะหักแล้วนะครับ มือจับอยู่นี่นะครับไม่ต้องอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ใครชอบหรือว่าดูเป็นแนวทางแล้วกันแล้วก็ลองตัดสินใจดูบางคนลูกค้าบางคนเนี่ยเขาชอบอีกแบรนด์หนึ่งนะ ชอบมากเลยพอมาได้มาลองขับลองมาดูโหมดออปชันเนี่ยตัดสินใจ ตัดสินใจซื้อเลยนะครับถือว่าเป็นรถที่ พี พี วี แล้วได้ความเท่ด้วยแล้วได้ความปลอดภัยแก่ตัวเราแล้วก็คนที่เรารักด้วยนะราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับรถหล่อๆแบบนี้ เป็นของคุณนะครับก็สำหรับท้ายคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องต้อมฟอร์ดเอ็มด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ